แต่ชื่อของเขาชื่อว่าหมากปิ่นนะครับหมากปิ่นเป็นของเล่นภาคอีสานที่ปู่ไพนะครับทำขึ้นมาฝึกหลานปอนะครับฝึกการใช้นิ้วมือใช้มือของหลานปอนะครับ อุปกรณ์ในการผลิตนะครับมีไม่ยากเลยครับอันดับแรกเลยนะครับเราก็มี ไม้ไผ่นะครับไม้ไผ่ที่เจาะรู นะครับเจาะรูไว้นะครับ อันที่สองนะครับเป็นตัวใบพัด นะครับก็ใบพัดธรรมดาเนี่ยครับไม่ต้องเหลาให้แหลมหรือให้บางเหมือนกับจานบิน นะครับส่วนที่3นะครับก็จะมีเชือกนะครับมีเชือก เห็นไหมครับเชือกก็มีที่จับ นะครับแต่ถ้าเด็กมือยังใช้ไม่ดีเราก็ทำที่จับให้มันใหญ่ขึ้นก็ได้นะครับวิธีการประกอบนะครับเราก็เอาเชือกนะครับ ใส่เข้าไปในรูเห็นไหมครับ รูที่เราเจาะไว้นะครับใส่เข้าไปก่อนนะครับใส่เข้าไปในรู นะครับ ใช้ไม้นะครับใช้ไม้นะครับดึงเชือกขึ้นมานะครับเขี่ยเชือกขึ้นมาเห็นไหมครับ นะครับดึงให้ตึงไม่หลุดครับเพราะว่าเรามีแกนอยู่ นะครับแล้วเอาปลายเชือกที่ดึงขึ้นมานะครับผูกเข้ากับ ตัวใบพัด ผูกให้แน่นนะครับถ้าผูกไม่แน่นเนี่ยมันจะไม่หมุน นะครับเราก็จะผูกให้แน่น นะครับผูกให้แน่นนิดนึง ผูกเงื่อนตายเลยครับ นะครับ ตอนนี้เราก็จะผูกให้แน่น นะครับ นี่ครับผูกแน่นเสร็จแล้วนะครับเอาใส่ลงไป นะครับ ดึง นะครับแล้วหมุน เพื่อให้เชือกเข้าไปอยู่ข้างในก่อน นะครับ แล้วเราก็ดึงเข้าดึงออก เสร็จแล้วครับของเล่นชิ้นนี้ ผลิตง่ายนะครับทำง่ายแต่เอาไปให้เด็กๆแล้วเราไปดูกันซิว่าเด็กๆเขาจะเล่นได้ยังไงบ้างนะครับสำหรับของเล่นชิ้นนี้เราไปดูกันครับ
วิธีการเล่นก็คือหมุนใบพัดด้านใดด้านหนึ่งเพื่อให้เชือกพันรอบแกนไม้ ใช้มือข้างใดข้างหนึ่งจับที่กระบอกไม้ไผ่ และอีกข้างจับที่ปลาย ใช้แรงดึง ปล่อย ดึง ปล่อย เป็นจังหวะไปเรื่อยๆ ใบพัดจะหมุนกลับไปมาโดยไม่หยุด สำหรับคุณประโยชน์ของเล่นชนิดนี้นะคะ มีมากทีเดียวค่ะ เพราะหมากปิ่นต้องใช้พลังฝ่ามือและนิ้ว เพื่อให้ใบพัดหมุนนั้นจะต้องเป็นการออกกำลังแขน ข้อศอก และไหล่ในขณะเคลื่อนไหว นอกจากนั้นยังเชื่อมโยงการประสานงานของสมอง เพื่อดึงเชือกให้สัมพันธ์กับแรง จึงได้ฝึกประสาทตาและมือ พร้อมกับการเรียนรู้ด้านซ้าย ขวา หนัก เบา และช้าเร็ว